สวัสดีครับก็สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ลาวพัฒนางวดวันที่เจ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับมาลุ้นกันดูชุดนี้นะเป็นชุดที่ ผมเอาสูตรเลขเด่นมาจับชนกันนะครับจับชนแล้วก็ เอาเด่นที่สุด มันจะมีเด่นอยู่ตัวเดียวแล้วก็เอาตัวเด่นเด่นที่สุดนะมาจับกับชุดตัวรองนะครับ มันจะมีเด่นที่สุดแค่สองชุดก็คือห้าเจ็ดกับห้าสอง สำหรับชุดนี้นะ ตัวรองก็ประมาณนี้นะเน้นไปที่ห้าเจ็ดกับห้าสองเด่นผม ชี้ไปที่เลขห้านะถ้ามันเป็นไปตามสูตรนะครับตามสูตรตามสถิติถ้าชอบก็ลองตามดูนะเพราะว่า เลข ลาวพัฒนาเนี่ยผมหลุดมาหลายงวดนะครับ ก็ยอมรับว่าหลุดจริงๆ สี่ห้างวดละที่มันไม่มาให้นะก็พยายามพลิกแพลงหาสูตร อย่างงวดที่แล้วผมก็เอาสูตรปักหลักสิบบนหน่วยบนมาจับคู่ชุด มันก็ไม่มาให้นะ มันก็ยังหลุดยังพลาดไป งวดนี้ผมก็เลยพลิกแพลงเอาสูตรเลขเด่นเดี๋ยวผมจะให้ดูวิธีคำนวณของสูตรนะครับทั้งห้าสูตรว่าที่มาที่ไปมันเป็นยังไง ถ้าชอบก็ตามได้นะแต่ถ้าไม่มั่นใจนะครับก็ <laughs> ดูไว้ดูไว้ก่อนนะดูไว้ก่อน แล้วผมมีสูตรเลขอีกชุดหนึ่งนะครับอันนี้อีกชุดหนึ่งนะ ที่แตกต่างจากชุดนี้นะครับ ถ้าใครชอบชุดนี้ก็ลองตามชุดนี้ได้เหมือนกัน เป็นสูตรเลขตัวเดียวงวดที่แล้วนั้นผมให้ดูอยู่นะสูตรชุดตัวเดียวเนี่ยมันจะมีอยู่สามสูตรที่ผมลองทำดูมันมีสูตรนี้ที่มันเข้านะครับ แล้วก็ผมลองเอามาจับคู่กับสูตรชุดนี้ดูมันก็เข้าสองตัวล่างก็คือหนึ่ง หนึ่ง ในหกงวดเนี่ยสูตรนี้มันจะมาประมาณหกงวดนะครับ หกงวดเนี่ยมันจะเข้าที่ สองตัวบนอยู่งวดเดียวก็คืองวดที่ออกเจ็ดห้า สูตรตัวเดียวนี้เดินมาประมาณหกงวดอันนี้ก็หกงวดนะครับใช้หลักหมื่นหลักสิบบนสองครั้งบวกกันอันนี้หลักแสนสี่ครั้งหลักหน่วยบน สี่สิบนี่ก็เข้าที่เลขล่างนะสามหกเข้าที่เลขล่างงวดนี้เข้าบนห้าสิบเข้าล่าง แล้วก็สามสี่สี่สามก็เข้าล่าง ถ้าใครชอบชุดนี้ก็ลองตามดู ที่ผมดึงจากชุดนี้ไปนะครับก็มีหนึ่งห้านะหนึ่งห้าที่ผมดึงไป จริงๆแล้วที่ผมโพสต์นะผมเอาผมเอาห้าหนึ่งไว้เป็นเป็นชุดเน้น แต่ว่าลองวิเคราะห์ดูแล้วนะ ผมเอามาดึงไว้เป็นตัวรองถ้าชอบ หนึ่งห้าหรือชอบชุดนี้ที่ผมให้ดูเมื่อสักครู่เนี้ยก็ลองตามดูได้นะมีสี่ชุดนะครับหนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ดเนี่ย แต่ที่ผมจะแนะนำก็คือสูตรชุดนี้แหละ ชุดนี้ เดี๋ยวผมฝากคำเตือนกันก่อนนิดนึงนะครับ ข้อมูลนี้เป็นแค่การคำนวณหาตัวเลขล่วงหน้าเท่านั้นใช้ดุลพินิจของท่านในการรับชมห้ามนำไปเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะครับ สูตรผมมีอยู่ห้าสูตรนะครับ ห้าสูตร อันนี้คืองวดวันที่เจ็ด สูตรสองตัวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามีสูตรสองตัวอยู่สามสูตรแล้วก็สูตรสามตัวอยู่สองสูตรนะครับ ผมจับ ทั้งห้าสูตรนี้มาชนกันงวดนี้มันจะเด่นที่สุดที่เลขห้านะครับตัวรองก็คือเลขเจ็ด แล้วก็มาเลขสองแล้วก็ที่ชนตัวเดียวก็คือแปด เก้า หกถ้าจับคู่นะมันจะมีห้า เจ็ด ห้า สอง ห้า แปด ห้า เก้า แล้วก็ห้า หก ถ้าวัดใจที่เลขห้าตัวเดียวนะครับถ้ามันเป็นไปตามสถิติที่ผมทำดู ในหกงวดหลังสุดนะครับ มันก็จะมีเด่นแค่ตัวเดียว มาดูสูตรสักนิดหนึ่งคุณผู้ชม สูตรที่ได้สองกับห้าก็คือสูตรชุดนี้นะครับก็จะเดินมาอยู่ประมาณแปดงวด ใช้หลักหมื่นหลักพันหลักหมื่นคือหนึ่งหลักพันคือหนึ่งนะครับบวกกันเป็นสอง สองบวกเพิ่มอีกสามจะเป็นห้า งวดที่แล้วห้ากับแปด งวดที่แล้วผมเก่งไปที่เลขแปดนะสูตรชุดนี้ผมเอา ผมให้ดูอยู่นะแต่ว่าผมเอามาตัดในชุดโครงสร้างซึ่งมันไม่มานะครับผมก็เก่งไปที่เลขแปด แปดก็ไม่เข้า สูตรที่สองสูตรที่สองนี้ได้ห้ากับสองก็คือสูตรชุดนี้ งวดที่แล้วศูนย์กับเจ็ด ก็เข้าตั้งแต่หนึ่ง เจ็ดนะครับหนึ่ง เจ็ดเป็นต้นมา สิบบนหน่วยบนบวกห้า สูตรที่สามเป็นสูตรสองตัวเหมือนกัน ใช้หลักหมื่นหลักพันบวกสามวันนี้ห้ากับเจ็ด งวดที่แล้วแปดกับศูนย์นะครับแต่ว่าสูตรชุดเนี่ยมันจะมีเข้าล่างอยู่งวดหนึ่งก็คืองวดที่ออกหกหนึ่งสี่สาม สูตรที่สี่ แสนหน่วยบนสามครั้งบวกหนึ่งงวดที่แล้วห้าหกเจ็ดงวดนี้ เจ็ดแปดเก้า เดินตั้งแต่สี่สามนะครับ แล้วก็สูตรที่ได้ห้าหกเจ็ด งวดที่แล้วสามสี่ห้า แสนหน่วยบนบวกเก้า วันนี้จะอ่าสูตรนี้จะเดินอยู่ประมาณหกงวดนะ ผมลองทำสถิติย้อนหลังหกงวดนะครับในหกงวดหลังสุดเนี่ยผมจะให้ดูสถิติสักนิดหนึ่ง อันนี้คืองวดที่ออกห้าศูนย์บนนะครับ จับห้าสูตรชนกันเนี่ยมันจะเด่นที่สุดที่สามสูตรก็คือห้า แล้วก็ที่ชนสองสูตรก็จะมีแปด เจ็ด ศูนย์ ถ้าจับแบบนี้มันจะมีอยู่สามชุดนะครับจะมีอยู่สามชุดก็คือ ห้าแปด ห้าเจ็ด ห้าศูนย์แล้วก็งวดที่ออกศูนย์ห้า มันจะเด่นที่สามสูตรอยู่ที่ศูนย์แล้วก็สองสูตรมีสี่ตัว จับแล้วมันจะมีอยู่ประมาณสี่ชุดชุดที่เข้าก็คือศูนย์ห้า แล้วก็งวดที่ออกหกสี่บน เด่นสี่สูตรชนสี่สูตรที่เลขหกแล้วก็ตัวรอง จะมีแปด สี่ เจ็ดชุดที่มันเข้าก็คือหกสี่นะครับ งวดที่ออกเจ็ดห้ามันจะชนที่สองตัวก็คือเจ็ดกับห้าส่วนชนสองสูตรก็จะมีสี่กับหก ชุดที่เข้าก็คือเจ็ดห้านะครับงวดนี้มามาพร้อมกันทั้งสองตัว งวดออกสี่แปด สามสูตรก็คือเลขแปดแล้วก็สองสูตรนี่จะมีสี่ สาม สอง ชุดที่เข้าก็จะเป็นสี่อ่า สี่ แปด แปด สี่ แล้วก็สองตัวบนที่ออกสอง สี่ มันจะชนสองตัวสามอ่าสามสูตรก็คือสี่กับสอง แล้วก็มีหนึ่งที่ชนสองสูตรนอกนั้นก็ชนอย่างละสูตรนะครับ จะเป็นสาม เก้า หก ศูนย์อย่างละสูตรถ้ามันเป็นไปตามนี้นะมันจะตัดตัวเนี้ยทิ้งไปเลยนะครับ ตัดตัวที่มาสูตรเดียวเนี่ย ทั้งหกงวด ถ้ามันเป็นไปตามนี้นะ มันก็จะมีแค่เนี้ยห้าเจ็ดห้าสองเนี่ย ก็ ภาวนาให้มันมานะครับให้มันมางวดเนี้ย <laughs> แต่ผมจับเผื่อไว้อะจับทุกตัวนะครับผมจับทุกตัวเน้นไปที่เลขห้า ห้าเจ็ดห้าสองเน้นที่สุดละ อ่ะลองดูคุณผู้ชมวันพุธนี้จะเป็นยังไง จะปังหรือจะพังอีกนะ <laughs> อ่า ก็ ทำทำทุกวิถีทางเหมือนกันนะ พยายามแนะนำคุณผู้ชมทุกวิถีทางอยู่ ช่วงที่มันเข้ามันก็เข้าดีนะครับช่วงที่มันเข้าก่อนหน้านี้เดือนที่แล้วที่มันเข้าดีอ่ะ โอเค ชอบตามได้เลยนะครับ